ทำไมแชมป์ G1 ประเทศไทยถึงเลือกคอมโบที่ชู้ตแบบนี้ เริ่มจากตัดตัวเลือกไปก่อนนี่ลูกชู้ตปุยนุ่นกับลูกชู้ตผิดกติกาตัดออกไป เราจะเหลือ 4 ตัวนี้เนาะซึ่งพี่คิดว่าความแรงของที่ชู้ตตัวนี้น่าอยู่ตรงนี้ บางคนอาจจะเถียงว่าเฮ้ยพี่จริงๆอ่ะที่ชู้ตแบบเชือกอ่ะมันสามารถชู้ตได้แรงที่สุดเลยนะ มันถูกต้องครับ อันเนี้ยมันสามารถชู้ตได้แรงมากๆ แต่ก็ต้องฝึกฝนเยอะเหมือนกัน จุดเด่นของตัวเนี้ยนอกจากการชู้ตแรงเนี่ยก็คือการปรับมุมในการชู้ตทำให้มีลูกเล่นที่มากมาย แต่อย่างที่บอกมันต้องแลกมันด้วยเวลาในการฝึกฝน ต่างจากที่ชู้ตไวเดอร์ที่ชู้ตได้แรงเลยใช่ไหมตัวซามูไรเซเบอร์เนี่ยมันชู้ตได้แรงกว่านะฮะแต่เวลาเราชู้ตเนี่ยไหมมันใหญ่เกินไปฮะทำให้มุมการชู้ตเนี่ยลูกเล่นมันเล่นได้น้อย ก็ตัวเนี้ยชู้ตได้แรง แล้วก็สามารถปรับมุมได้หลายรูปแบบถึงแม้ว่าจะไม่สู้กับตัวเชือกแต่มีจุดเด่นที่ว่าไม่ต้องฝึกฝนเยอะก็สามารถใช้ได้ นี่แหละครับ สิ่งที่พี่คิดว่าที่